สมมุติว่าปปช.มีมติ ว่าสสทั้ง44คนกระทำผิดจริง จะกี่คนก็ตามนะครับเมื่อมีมติออกมาแล้วเนี่ยต้องส่งเรื่องไปยังศาลฎีกา เพื่อให้ศาลฎีกาประทับรับฟ้อง เมื่อประทับรับฟ้องแล้วหากบุคคลดังกล่าวเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที และเมื่อศาลมีคำพิพากษาว่าผิด จะต้องถูกตัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตและถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลานาน10 ปี อาจารย์สมชัยบอกว่าหากจังหวะที่ปปช.ส่งเรื่องคือช่วงเดือนธันวาคม คำนวณเวลาแล้วเนี่ยนะครับศาลฎีกาน่าจะใช้เวลานานประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนเพื่อวินิจฉัย แล้วก็มีคำพิพากษาออกมา เพราะฉะนั้นก็จะตกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2569 หลังจากยุบสภาอย่าลืมนะครับว่าสมมติฐานคือยุบสภาเดือนมกราคม ซึ่งแปลว่า มีการสมัครรับเลือกตั้ง ในช่วงนั้น คือเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นช่วงที่จะรับสมัครรับเลือกตั้งเสร็จแล้วและอยู่ระหว่างการหาเสียงกันอยู่ ย้ำนะครับระหว่างการหาเสียงอยู่ถ้าเกิดศาลมีคำพิพากษาว่าผิดจริงเนี่ย เมื่อรับสมัครเสร็จสิ้นแล้วมีหมายเลขผู้สมัครแล้ว แล้วถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองขึ้นมา บุคคลคนนั้นจะขาดคุณสมบัติทันทีแปลว่าอะไรครับแปลว่าใครก็ตามที่ไปกา หมายเลขผู้สมัครของบุคคลคนนั้นก็จะกลายเป็นบัตรเสียขึ้นมาทันที กรณีเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อ และได้สสเท่าไหร่ก็ตามก็ให้กลายเป็นสิทธิ์ของบัญชีรายชื่ออันดับถัดไป หากเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง3คนเท่ากับว่าพรรคนั้นไม่เหลือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกเลย